สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็ง ทุกทุกท่านค่ะ มาเจอกันในคลิปที่สามเนาะค่ะ ช่วงแรงๆเนาะค่ะ ช่วงกี่โมงเนาะนี่ สี่โมง เนาะค่ะ สี่โมงแลงเนาะค่ะ ตะเว็นกำลังค่อยต่ำลงแล้วเนาะค่ะกำลัง พรุ่งนี้เป็นวันรวยค่ะ เจ้อุ๊ขอให้คุณพ่อคุณแม่รวย รวยรวยทุกท่านเนาะค่ะ ให้ถืกหวยรวยโปให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะ มาแล้วค่ะ ตามที่เกริ่นไว้เนาะตามที่เกริ่นไว้คุณพ่อกำแพงเพชรโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วก็ เอาใจคนงบน้อยค่ะ คุณพ่อ เพิ่นส่งเลขมาให้แบบ ด่วนๆเลยค่ะ มื้อคืนนี้ตอนตีหนึ่งนะคะ ตอนหกทุ่มกว่าๆตีหนึ่งโดยประมาณนะคะ เจ้อุ๊หอก็มาเปิดเบิ่ง ไลน์เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นได้บอกไว้แล้วแต่ คลิปแรกๆพู้นล่ะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่า งวดนี้มี ที่เด็ดให้คนงบน้อยเด้อว่าซั่นคุณพ่อว่า เจ้อุ๊ก็ดีใจหุ่มหุ่มอยู่ค่ะอู้ยคือดีแต่ซั่นดอก แต่ว่าเจ้อุ๊ก็ได้แจ้งไปแล้วล่ะค่ะ แจ้งไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อเพิ่นใจดีเพิ่นมีให้ เด็ดเด็ดเนาะค่ะ เลขของคุณพ่อกำแพงเพชรนี่เนาะงวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะ เนาะงวดนี้ก็มีจักตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด คู่ค่ะเจ็ดคู่ค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นกะ ก็อยู่ในชุดนี่แหละค่ะ มันอยู่ในชุดที่คุณพ่อให้มานี่แหละ เนาะ แต่ว่าเลขสามตัว หลักร้อยคนละตัวเนาะค่ะ แล้วก็มีตัวกัน เลขสามตัวมีอยู่สามชุดเนาะค่ะสามชุดสำหรับคนงบน้อยเด้ คุณพ่อเพิ่นตัดมาให้แล้วเนาะค่ะเพิ่นเน้นมาให้แล้ว ส่วน เลขสองตัวค่ะขั้นสิเบ้าดีๆก็คือมี สองคู่เท่านั้นค่ะสองคู่เท่านั้น แต่ว่าเพิ่นกลับโตนำคู่หนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยเป็นสามชุดเนาะค่ะ สำหรับคนงบน้อยว่าซั่นคุณพ่อว่า เจอูก็สิจัดหนักอยู่ดอกงวดนี้เพราะว่าก็สิเอาซุ่มชุดแรกเลยนะคะ ชุดแรกจะมีเจ็ดคู่นี่ เจอูก็สิเอาไว้อยู่ แต่ว่าสิบ่เอาหลายเนาะค่ะ สิไปเอาตัวเน้นของคุณพ่อ เพราะว่าเจอูยังจำได้ดีค่ะ ศูนย์หกคุณพ่อเน้นมาหางเดียวเลยค่ะ เน้นมางวดที่ออกอันอยู่ร้อยเอ็ดไหมค่ะ ที่สัญจรอยู่ร้อยเอ็ดนะ คุณพ่อว่าก็เอาไว้ในเด้อว่าซั่น เข้าบนค่ะ แต่ว่าข้างล่างของคุณพ่อบ่เข้า เลขคุณพ่อเข้าบนตรงๆเลยค่ะ เลขสามตัวเพิ่นจัดมาให้นี่คือเก้าศูนย์หกแม่ค่ะ งวดนั้น เจอูยังมานั่งเสียใจอยู่เนี่ยค่ะ เสียใจเพราะว่าเพิ่นให้ตัวเดียวก็ยังยากอยู่แม่ค่ะ น้อยดิสิได้ชุดเดียวแล้วก็สามตัวพร้อมค่ะ เก้าศูนย์หกแล้วก็เป็นหกศูนย์หกแม่ค่ะ ที่มันออกแม่ค่ะ โอ้ย บาทที่นี่คุณพ่อก็จัดให้อีกแล้วค่ะ แต่ละงวดคันงวดใดเพิ่นสิบ่มีตัวเน้นตัวเด็ดให้นี่ คุณพ่อเพิ่นก็สิให้มาแล้วแล้วเลยค่ะ แต่ว่างวดนี้คุณพ่อเพิ่นย้ำมาค่ะ เพิ่นว่า งวดนี้มีพิเศษ ชุดพิเศษสำหรับคนงบน้อยว่าซั่นคุณพ่อว่า เจ้อูก็ได้แต่รอล่ะค่ะ รอคุณพ่อว่ามื้อใดน้อเพิ่นสิส่งมาให้มื้อใดน้อเพิ่นสิบอกอยู่ก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยแหมค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ถูก แต่ว่างวดว่าหันคุณพ่อเพิ่นก็บอกอยู่เด้ค่ะว่า คุณพ่อน่ะดีใจ ดีใจว่า เอฟ ซี แฟนช่องของเจอูน่ะถูกทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นทั้งถึงมันมันสิกระโดดก็ยังได้ใช้อยู่ผู้ละเล็กผู้ละน้อยว่าซั่นคุณพ่อว่า งวดนี้เพิ่นก็เลยส่งเอาใจคนงบน้อยมาให้เนาะค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละค่ะ อยู่ในชุดเดียวกันแต่ว่าเพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ เน้นให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวค่ะ คือต่องวดเลยคุณพ่อเพิ่นเน้นให้เลขสามตัวเพิ่นเน้นให้เจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะเพิ่นเน้นให้เจ็ดห้าเก้าแต่ว่าสำหรับมื้อนี้คุณพ่อส่งมาให้เน้นเน้น สามตัวบน สองหางเน้นเน้นค่ะ และมีกันชุดหนึ่งค่ะ สามตัวเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะมันเข่ามันกะบ่ได้ลงทุนหลายเด้เนาะ สามตัวลงทุนหน่อยๆก็ได้หลายๆแม่ค่ะ ส่วนสองตัว เน้นมาสองชุดเท่านั้นค่ะ เน้นมาสองชุดเท่านั้นค่ะ จัดได้จัดไปเลยเนาะค่ะ บางแบบว่าคันงวดใดเพิ่นบ่มั่นใจ ถ้าเพิ่นบ่คักอีหลีเพิ่นก็บ่เน้นให้ปานนี้เด้ค่ะ แต่ว่างวดนี้คุณพ่อเพิ่นเน้นให้ค่ะ เน้นๆไม่ต้องกลับว่าซั่นคุณพ่อว่า บู๊ยว่าซั่นตั้งเจ้อูก็ดีใจหุ่มๆอยู่แหมค่ะ เพราะว่าสิได้ลงทุนหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่ำๆเจ้อูสิเข้าไปในอำเภอสิไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของคุณพ่อกำแพงเพชรงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ บนบวกล่างเนาะค่ะ มีห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดเก้าห้า หกห้าหกเก้าสามศูนย์กับสี่ศูนย์ค่ะ ส่วนสามตัวก็มีเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่ห้าเก้า แล้วก็เจ็ด ห้าแปดค่ะ สำหรับโค้งสุดท้ายที่คุณพ่อส่งมาให้เมื่อนี้เนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ชุด เอาใจคนงบน้อยว่าสันคุณพ่อเราพิมพ์มาเนาะค่ะ เอาใจคนงบน้อยว่าสันค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้าย งบสำหรับคนงบน้อย ชุดสำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะ โอ้ยเจ้อูกะเว้าลิ้นพันกัน หนึ่งห้าเก้า สี่ห้าเก้า กัน ห้าเก้าหกว่าซั่นค่ะ ส่วนเลขสองโต ดูดีๆ ฟังดีๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ฟังแล้วดูดีๆ ค่ะ สองชุดสำหรับคนงบน้อยค่ะ สามโตเจอูได้บอกครับ ให้ฟังแล้วว่างหัน อยู่ที่โค้งสุดท้ายไหมค่ะ อันนั้นคือสามโต ชุดเน้นของคุณพ่อเนาะ บาทที่นี่สองโตค่ะ ห้าเก้าค่ะ แล้วก็ หกเก้าค่ะ แต่ว่าห้าเก้าคุณพ่อบอกให้กลับนำแน่เด้อว่าซั่นค่ะ ก็คือชุดเน้นๆเลยคือห้าเก้าเก้าห้าและ หกเก้าค่ะ อย่าสับสนเด้อค่ะ ต้องฟังคลิปให้จบแล้วจะเข้าใจเนาะค่ะ คันฟังบ่จบบ่เข้าใจดิ เอา เบิ่งแล้วชมแล้วกะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ เจอุกะบ่มีหยังสิมาให้เนาะก็นอกจากแนวทางเนาะค่ะ แนวทางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มีแนวทางมีตัวดีมีตัวเด็ด จากสำนักไหนเจอุกะสินำมาให้คุณพ่อคุณแม่เบิง มาเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้ชมกัน ถูกใจก็จัดค่ะ ไม่ถูกใจก็ผ่านค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เบิ่งท่านบ่น้อคุณพ่อคุณแม่ งวด ศูนย์หก ที่สัญจรคุณพ่อเพิ่นได้ล้านแปดแสนกว่าๆค่ะ ชุดเน้นฟังแล้ว กะ นำไปพิจารณาค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ถ้าถูกใจก็จัดค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ให้ โชคดีถูกหวย รวยโปร ให้มีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆยกช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ